EMA ตัดกันเป็นจุดเข้าจริงหรือหลอกเดี๋ยววันนี้ชมจะพามาดูกันค่ะ ซึ่งที่จริงนะคะ การสังเกตว่า EMA ตัดกันเนี่ยชมจะไม่ค่อยใช้ในการเข้าออเดอร์นะคะ แต่ชมจะเอาไว้ดูในตอนที่กราฟเนี่ยมีการที่จะกลับตัวนั่นเองจากขาลงเป็นขาขึ้นหรือจากขาขึ้นเป็นขาลงนะคะ อย่างเช่นภาพนี้นะคะ ตอนที่ราคาเนี่ยมีการเทลงมาใช่ไหมทุกคน ราคาเนี่ยก็มีการอยู่ใต้ EMA มาตลอด แล้วคราวนี้นะคะ ให้ทุกคนสังเกตเลยว่า EMA นะคะตัวยังวิ่งคู่กันมาอยู่ แต่ตอนที่ราคานะมีการวิ่งฉีก EMA ดีดตัวขึ้นไป สิ่งที่ทุกคนจะสามารถสังเกตได้นะคะ ก็คือพฤติกรรม EMA เนี่ยจะมีการ cross over หรือว่าตัดกันเกิดขึ้นนะคะ จากตอนแรกที่เส้นสีฟ้านะคะ อยู่ข้างบนเห็นไหมพอราคาจะกลับตัวเส้นสีฟ้ากลับมาวิ่งอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะชมนะคะก็จะเอาไว้เช็คว่าเฮ้ยตอนนี้ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วนะ ก็คือเห็นไหมว่าจากขาลงแบบนี้มีการเบรกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ปรับตัวเป็นขาขึ้นทันทีหลังจากที่ราคามีการ cross over หรือว่าตัดกันเกิดขึ้นนั่นเอง แต่จุดเข้านะคะ ชมก็จะใช้ EMA ประกบกับอะไรคะ Demand Supply อย่างเช่นคลิปที่ชมได้สอนวิธีการใช้ EMA ให้ได้ประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ อย่างเช่นภาพนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมี Hidden Base นะคะ บวกกับ EMA อะราคาก็มีการ action ไปหลังจากมีการตัดกันเรียบร้อยนั่นเอง แต่นอกจากนั้นนะคะยังมีพฤติกรรม EMA อีกหลายแบบเลยที่ทุกคนนะคะ สามารถนำมาไว้สังเกตการได้ ถ้าอยากรู้นะคะ คอมเมนต์มาเลยว่าพฤติกรรม EMA แล้วเดี๋ยวชมจะมาทำคลิปสอนให้ค่ะ เปิดแล้วนะคะ Class Market Mastery เปลี่ยนจากมือใหม่ให้เชี่ยวชาญ เทคนิคแน่น ประหยัดเวลาประหยัดเงิน เพราะความรู้ผิดๆทำให้คุณต้องหมดตัวกับตลาด ไม่โลภก็รวยได้ค่ะ